สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไอเดียดีๆมานำเสนอ ด้วยว่าอยากกินนะคะ แล้วก็เคยซื้อกินแล้วราคาค่อนข้างสูง 80 กรัมนะคะปลูกนิดเดียว 6 ยูโร วูถ้าซื้อกินคงจนแน่เลย เพราะว่าเรากินเปลืองนะคะ ยอมกินบ่เป็นกินโป้ม <laughs> ตากินเลนกินบ่ยอมนะคะ เราก็เลยต้องมาทำกันกินเองนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินดี มีไอเดียคือ วันนี้เราจะทำน้ำพริกกากหมูค่ะนะคะ อุปกรณ์เราใช้อะไรบ้างเครื่องปรุงนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยคือมันหมูนะคะ มันหมูแข็งค่ะ ที่เรามีก็วันนี้ก็ละลายเรียบร้อยนะคะเป็นมันหมูแข็งหั่นเต๋านะคะจำนวน 800 กรัมค่ะ ที่มีวันนี้นะคะ เราจะทำ 800 กรัมมากกว่านี้ก็ไม่มีมีแค่นี้นะคะ 800 กรัมค่ะ ต่อไปคือพริกนะคะ พริกแห้งค่ะ ตัวนี้คือพริกแห้งพริกจินดานะคะ เราจะใช้เพื่อให้ ได้รสเผ็ดนะคะ พริกตัวนี้คือเผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับตัวนี้นะคะเผ็ดมากก็ใส่เยอะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เราจะทำประมาณนี้ เผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเผ็ดพอสมควรนะคะ นี่คือพริกจินดาค่ะ เผ็ดๆนะคะ ส่วนอีกตัวก็คือเป็นพริกนะคะนี่พริกทั้งถ้วยเลยนะคะ นี่คือพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ พริกชี้ฟ้าแห้งเราจะใส่เข้าไปเพื่อ ให้มีพริกนะคะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ ให้มีพริกด้วยกินได้อย่างเงี้ยไม่เผ็ดนะคะ แต่รสชาติจะออกมาจากพริกจินดานะคะ เพราะพริกชี้ฟ้าเขาจะไม่เผ็ดนะคะ จะให้สีแดงสวยค่ะ มีสีสวย มีกากพริกและสามารถกินพริกได้ แต่ไม่เผ็ดนะคะ คือพริกจินดาค่ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงนะคะ เราใช้หอมแขกนะคะ เพราะหอมแดงไทยเราไม่มีนะคะ หอมแดงเราใช้หอมแดงแขกนะคะ อัตราส่วนตามนี้เลยนะคะ มี หมู 800 แล้วก็ใช้หอมประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นถ้วยขนาดนี้นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ใช้1ถ้วยเหมือนกันนะคะ กระเทียมค่ะนะคะ กระเทียมกลีบเล็กแล้วก็ไม่มีเหมือนกัน เราก็ใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ก็คือการใช้ก็คือถ้าเป็นกลีบใหญ่มากๆเนี่ย ให้ เขาเรียกว่าซอยเนาะ เป็นเส้นๆ แล้วก็เวลาเรากินมันจะมีกระเทียมกรุบๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ากระเทียมกลีบเล็ก ตีพอบุบๆนะคะ ตีพอฟูๆ เวลาเอาไปทอดแล้วเป็นฟูๆอะค่ะ จะเป็นแบบนั้นจะอร่อย ตีละเอียดไปก็ไม่ดีนะคะ คือแบบเป็นยังไม่ คือเป็น ถ้ายังชิ้นใหญ่อยู่ก็ไม่โอเค ก็ตีพอบุบๆ เป็นแต่อธิบายไม่ถูกก็คือพอเอาไปทอดแล้วให้เขาฟูอะค่ะ กลีบเล็กจะเหมาะมากนะคะ ใช้กลีบเล็ก แต่เราจะใช้กระเทียม ใช้กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ วันนี้ใช้กระเทียมจีนนะคะ เรามีตามนี้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เกลือนะคะ เครื่องปรุงมีรสชาติก็มีปรุงรสด้วยเกลือ ปรุงรสด้วย น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสหมูนะคะ มีรสหมูรสไก่ก็ได้นะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เราจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกอย่างนึงเพื่อให้มีเวลาเรากินมันจะอมเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมานิดนึงนะคะแต่นี่ก็จะเป็นมะขามผงนะคะ มันจะเติมมะขามผงเข้าไปก็จะเวลามันก็จะมีรสเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยคือบางครั้งก็จะเปรี้ยวอะไรเงี้ยมีรสอมเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะอร่อยเป็นน้ำพริกนะคะ คือตัวนี้ค่ะนะคะใช้แทนมะนาวเพราะว่าถ้าเป็นน้ำพริกที่ มีน้ำเขาก็ใส่มีรสมะขามเปียกอะเนาะมันก็จะอบมีรสเปรี้ยวด้วยนิดนึงแต่นี่เราทำแห้งนะคะน้ำพริกกากหมูนะกากหมูเนี่ยมันจะเป็นออกจากแห้งๆนะคะก็เลยต้องใช้เป็นมะขามผงนะคะเพื่อให้ได้รสเปรี้ยวแทนมะขามเปียกนะคะ นี่ค่ะอัตราส่วนตามนี้เลยนะคะ ขอจัดการกระเทียมกับหอมแดงก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนกันต่อไปค่ะ หั่นชิ้นไม่ใหญ่นะคะจะได้กรอบไวๆนะคะเวลาทอดก็จะได้สุกไวๆค่ะ หั่นตามถนัดเลยนะคะ ไม่ฟิกว่าจะต้องหั่นทางขวางทางยาวนะคะ ตามเราถนัดเลยค่ะ แบบง่ายแบบไหนเสร็จไปตามนั้นเลยนะคะ ค่ะอุ้ยแสบตานะคะ หั่นหอมค่ะ หอมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาแกะกระเทียมกันค่ะนะคะ แกะกระเทียม ตัดในส่วนแข็งออกด้วยนะคะ โอ้แสบตา กระเทียมชิ้นกลีบใหญ่นะคะกลีบใหญ่ก็หั่นนะคะหั่นทางยาวนะคะ หั่นทางยาวค่ะแบบนี้นะคะ หั่นทางยาวเหมือนเราจะเอาไปใส่ในไข่ลูกเขยอะค่ะ หั่นทางยาว ค่ะแบบนี้ค่ะ หั่นทางยาวแบบนี้นะคะเส้นยาวๆค่ะ ส่วน กลีบเล็กนะคะเราก็จะบุบนะคะ แบบนี้จะบุบค่ะ เล็กจะบุบนะคะ ไม่แสบตา แสบตาหอม เราจะเตรียมเครื่องปรุงนะเครื่องปรุงเครื่องเคียงเครื่องประกอบเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเจียวมันหมูแข่งกันค่ะแรกๆนะคะเราต้องคนตลอดนะคะเพื่อเขาจะไม่ไหม้และก็ไม่ติดก้นกระทะนะคะพอน้ำมันออกมาแล้วก็ไม่ต้องคนบ่อยๆนะคะใช้ไฟกลางนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะถึง ถ้าร้อนเกินไปก็จะไหม้นะต้องใช้ไฟกลางร้อนถึงไฟกลางถึงไฟแรงอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาก็จะไม่กรอบไวนะคะก็เคี่ยวกันต่อไปค่ะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กากหมู หอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ พอได้แล้วครบทุกอย่างแล้วก็ กระทะนะคะก็พริกป่นนะคะพริกป่นนะคะ พอเราได้ทุกอย่างครบแล้วแล้วก็เอากระทะตั้งไปนะกระทะต้องอยู่บนเตานะคะ คือไม่ร้อนแต่เป็นกระทะอุ่นๆนะคะมีไฟอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็เอาพริกลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันที่ก้นกระทะเล็กน้อยนะคะแล้วก็พริกที่เราทอดแล้วมาป่นนะป่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่เอามาคั่วในน้ำมันนะคะพอหอมนะคะแล้วก็ใส่กากหมูลงไปค่ะ ใส่กากหมูลงไปนะคะคนนะคะคนให้เข้ากันอาศัยความร้อน จาก ที่เราจากความร้อนของไฟที่เป็นไฟอ่อนนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นก็เติม หอมเจียว กระเทียมเจียวนะคะ ว้ายเรายังเสร็จน้ำมันเพิ่งเสร็จนะคะ เทียมเจียวนะคะใส่ลงไปเลยเสร็จน้ำมันเรียบร้อยกระเทียมเจียวนะคะหลังจากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสคนต่อไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วย เกลือนะคะถ้าเราทำกากหมูออกจากเค็มแล้วนะคะ ตอนที่เราทอดกากหมูนะคะเราต้องใส่เกลือด้วยถ้ามือหนักไปก็ไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะคะถ้ายังไม่ใส่เยอะก็เดี๋ยวนิดนึง เกลือนะคะใส่เกลือนิดนึงค่ะ นิดนิดนิดจริงๆเลยนะ เกลือ แล้วก็ใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่ลงไป2ช้อน พอน้ำตาลโดนความร้อนนะคะเขาก็จะค่อยๆละลายอะ ค่อยๆจะละลาย นะคะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ความแซ่บนัวนะคะนี่ผงปรุงรสหมูค่ะช้อนชาหนึ่งค่ะ พอแล้ว แล้วก็ใส่ ช้อนหรือเปล่าแป๊บนึงแล้วก็ใส่ ผงมะขามนะคะมะขามผงค่ะโรยตก อีกประมาณ เนี่ยครึ่งช้อนชานะคะไม่ต้องเยอะ พอแล้วพอแล้ว แล้ว หลังจากนั้นก็คนนะคะ คนนะคะให้เขาละลายเข้ากันค่ะแล้วมาดูผลงานกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะค่ะพอเราเสร็จแล้วนะคะเราปรุงรสทุกอย่างเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็คนนะคะคลุกให้เข้ากันนะคะ รสชาติก็จะมีความมีรสหวานด้วยมีเปรี้ยวอมนิดๆแล้วก็จะมี เผ็ดเผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ เผ็ดปลาแรมปลาแรมมีรสเค็มนิดมีรสเค็มของกากหมู แล้วก็มี มีรสหวานของน้ำตาล มีรสเปรี้ยวของมะขามผงนะคะเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะคะ ชิมมาหน่อยสิชิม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 นะคะ เดี๋ยวขอหยิบช้อนแป๊บหนึ่ง ชิมสิอร่อยไหมหอมมากๆเลยนะคะ หอมหอมหอม มากๆเลย
Nee, dat weet ik niet. Een lepel nodig. Een lepel nodig.
ค่ะนี่ค่ะ
Lepel. Een lepel.
ตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะ พริกกากหมูน้ำพริกกากหมูมีกากมีพริก
Ik wil graag een lepel.
นะคะมีกระเทียมมีหอมเจียวนะ คะ
Maar waar is een lepel? Mag ik een lepel?
ใหญ่หรือเล็กกันลูก
Deze kleine, kleine, zo klein.
เอาเล็กๆทางนี้ ลูก
Zo klein. Ja, deze lepel.
อร่อยนะคะ ทำเล่นๆแล้วไปทานกับข้าวสวย ทำได้หลากหลายเมนูต่อนะทานกับข้าวสวย ทานกับข้าว ทำอะไรดี โดยส่วนตัวก็ชอบกินเล่นนะคะทานเล่นเป็นของว่างนะ เป็น snack เป็นชิปไปอร่อย หอมอร่อยค่ะรสชาติ อร่อยมากเลยอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อร่อย โอเค ขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วนะคะไปแบบง่ายๆนี่เลย <laughs> สวัสดีค่ะ